สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ได้จัดการประชุมและการสัมมนาทางวิชาการ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และนายเรืองน้ำค้าง ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ เฉลิมพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่